สบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่าฮักทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยก็ได้เดินทางมา อยู่ที่วัดพระอาจารย์สายเขมรเนาะเป็นที่เรียบร้อย เพื่อที่สิพา FC ทุกคนมาตามตัวเลขแนวทาง เลขสวดเงินหางเนาะเพิ่นสิสวดเงินหางมื้อนี้เนาะ สำหรับเลขสวดเงินหางนี้ก็น่าติดตามเนาะเพราะว่า ตัวเลขสวดเงินหางนี้ก็เข้าทุกงวดเนาะบ่พลาดแต่ละงวดเนาะเข้าตลอด เข้าตัวตรงพร้อมเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็สิมีการสวดเงินหางขึ้นเนาะเฮาก็ไปติดตามพร้อมๆกันเลยเนาะสำหรับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี้เนาะ สำหรับ FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็ อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์เด้อ เอาเราก็ไปติดตามตัวเลขแนวทางเงินหางสวดเงินหางพร้อมๆกันเลยเนาะ
อันสิเฮ็ด มันสิแม่นสิหมานคืองวดก่อนบ่ มันเคยหมานก็สิหมานคือเก่านั่นล่ะ
โอ
ตัวนี้ตัวสว้ดไปงวดก่อนนั่นคือ807
807
อันตัว807อันที่616หั่นบ่ได้เอามาสวดตัวนี้ไปซะก่อน
ครับ
งวดหน้าก็ต้องค่อยสับเปลี่ยนกันไปเอา อันนี้ไปเป็นแนวทางเบิ่งซะก่อน อ่ะ ไหว้พระรับ นี่ไปนำกันพร้อมกันทุกคน
เอารอติดตามไปกันพี่น้องเนาะ
ไปเป็นแค่แนวทาง
ครับ
ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นเอาแต่ความเชื่อส่วนบุคคล เราใส่ดุลพินิจไปเอา
บอกเป็นสีหนาเป็นแบบ
โอ้ยบ่กิน
ตัวโกง
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอัคคีมาลาภหุปุพังสีเนกิจวาสีติกัปปโกทาเรโตปิกตายังนิพพานังปรมังสุขังพุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปันโดสังฆบูชามหาโภควโหติโรคณทังอภิภูชยามิ เด้อพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางเป็นขอโชคขอลาภวันที่16 กรกฎาคมใกล้มือใกล้เว้น ขอให้มีประสิทธิภาพขอให้ สวดปรารถนาสิ่งใดก็สมความใส่ความรู้สึกนึกคิดท่านตัวใดที่ออกที่คือที่แม่นจะคอยลงมาในอุตตกังของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทิสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมาเทวะกมิหังเอวังโคโสวีกัมปังอุตตะสังโฆสีสอุปารมีสาวากูขัง อรหังโอมพุทโธนะโมพุทธายะคุณพระแม่ธรณีที่รักษาแผ่นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมราชนั่นหน่อยเมขลาโตเป็นแกนคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระฤาษีนาหลอดคุณพระฤาษีนาไล่คุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีจิตติเดชคุณพระฤาษีนางัวคุณพระฤาษีนาเสือคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีล10คุณศีล227พระองค์คุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณครูบากกครูบาเก่าครูบาเหงาครูบาเดิมครูบาศิษย์สอนลูกศิษย์ลูกหาโมคคัลลาจันโทเจ้าจงลงมาปรากฏ ในหูในจักขุทวารกายทวารแห่งข้าพเจ้าและอุตตกังของข้าพเจ้าด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหนตุ
ครับผม
เป็นอะไรก็เบิ่งไปนำกันเอาเห็นแนวทางได้ก็ได้บ่ได้ก็เศร้าคันได้ก็ หยุด สองตัวสามตัวคือเก่าฮ้อนคันมันได้
ใช่ครับ คือ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะอะจัตตังกะปรนังอรัตนังเสนังกะโลมิ อุสุนาตุเมยะทาโคอปัญญตันทะปัญเจเอนังวะกรัตนังอุยรูปโคเคยะอันตังกังกะปรนังวาเทยังกัมปะอันติปิโสนะ นะชาอุปวาเจกุทานังตังกายยทานังปรนังอันเตสียันทังกปารนังวะอันติปิโคญาตังวะปัญจอันนาวาติโก โอปาวายิโกเตโสโยโคมาอันตวะภุมมาเทวาจันทาการนังบามันเนเอ็นทิสายังกันตาตาอปะจิโจโนนังบาตานังวะหูเต นะมีมามิหังอุปายาคามิหังยันตังกะอปาลันนานังจาทายากะอามาโลโตเสยังกัมปัญจอันวีรนังวันติอิวะจันนาวิโส นะโมเตโสบะคันโยอมปะกาวะเตโสนันตุนตัมปัญจัตตาอันตรังปุระรังเฮยังกัมปะทานิเอนติปิจตนังวารัตนังเสนะ มามะอันตปะตาติเอมานาตังทันตาวะเกสายังกัมปะเตสานันตาจามานามาปะทะอันตาวะเกสายะ นามาปะทะอุปาริตังพุทธันตังกตรนังปัฏฐาหิโกโกโกมาหิโนขโมอัมปัญชานานามหามหิติเอหิปุภาวะเอหิปุภาวะเจเตเตเตสังเอหิยัญจตปังคารนังวปติอิโยนังอุปวายิโกปุณทัญญาตกปะโกนทัญโยวาเสนังพุทธาวาอิขะจตังวามานาอันติปิโสนะนามัตตันทาเรเอปิชูกุขายตมมาอันตปะทุนังกปะอุปทานังยะ นะมาอุวาเจกุขานังวะอุปรัตนังเสนังกโรอุปวาจิโกนามาติตังยโตปัญญานังวะอันติปิโสนะ อุมปวาเจโทนันจันตตารังบาอาราตนังเสนังกุคายิเตตังกปัจจนังวะอาปาทิโตตปะกาทานังวะอันติปิโสนะมานามาอันตจัน อุมปาเวยาทิโกสัมภเวอุปวาเจติตังกัจจานังมังอุปรนังหันเนติอิติกิโคยานังวาติ อัมปันเวจันทายันตังการาอันวิโคจัตตังวาอันวิโคธัมโมสังโฆยิโสนะโมพุทธาอัมปวายิโคโปจันตังวาอันติปิโคยันตังวาอันติปิโทนัตตุตปังยันนังอาติปิยายัง อุปวาเจอันตันตังการนังหังนังวาอันติปิโคนะมาอิติปิโสภควานะโมพุทธาติ อิติตตังวาโหติอุปวาจิโคโหติ ยะธาโคอุตจันทาเปเลตินตังจังกปรนังปัตตาเอ็นทีวีวิมาเลียวเลียวสุนสังงันจาตาอาปะปะโคยันตาวะอันติปิโคยันตาปะอันติปิยันตันตันจังปะอันตัมปาราโนอุมปวายิโกปุปาจาตาเอ็นติตังกะคารนังปัฏฐาเยอิปิโสนังกปะอิติโสภควานะโมพุทธายตังกปะอันนังวตินตังจังกปนาอาวาวิสุงกุญจันเดวีอินตาไวสุงนันทังกาอาปิสุนังกันจันตาปารันังวะอันปิโสนกันจุตปะอัญโย นะโมเตโสโยโคอามานะโนโนโคนะกันจาอันติปิโสนังกันติอิปิโสนันนังวะอัมปิโสนังกันจาตปรนังวะอันติปิโสนัตตันเยอาบัตตุนังมังกะหิเอเดวิสังกันทันนังวะอาปปะเจดีโนนงนะอันตรนังปตาเย อุปวาหิโกเตสังอุปยันโตปัญจันตะไอยิงกปาชานังวะอันติปิโคยะ นะมัตตตังกังกิอิปิตังยธัมมังกรนังปัฏฐานิหิตังกัจจาอันนามาติปิโสนะ นะมุตตตังยาเอกิปิโสนังกันจตปิอิติวาชะนะมามาอันตาวาลิโตปันติโตอัมปติโทนะบะตาตังอปิจทังยังกตานะมังอปรนังสุขังยตามาอิโตภควานโมติอัมปัญจันตาวติอัญจปาเนโรรังกรณนามะเจติอินติจังขังยันตามาอานิวะทังยะ นามัตตังกาอันติปิขายันตังกาอปัชชานามาอันติปิโสนะกุญจตปาตานังวะเอปิโคยายาติติอิปิสังกัจจตามังอปรนังบัตตาเอกิโคนังกันจปาอานิวโน อุปเวยตาตังจิกทานังบาอันตาปะคัวอันติปาการานิปิโสตะกัมปัญจันตาอันติปิโสนังกาวะโหติอันจปตนังวะโหติ อะไรเนาะบาดนี้ปู่เอ้ย เป็นเลขหยังเนาะคือตีบ่มุนแต่เนาะบาดนี้ เอาเบิ่งไว้ซะก่อนเดี๋ยวค่อยพิจารณาเอาใหม่ สุนายะเตอุปัญจตังคตารนังปัตเตเอนติปิสังยันธัมบาเอนติวิโสนังกันจปะอัมปปาติเอนติปะมะมะมหามหิติเอหิสุขุสุตวามานินามาอันติพัจนังวาตาวานิมา มะมะมาอันตปะเทนังวะปะเทนังปะปะตะเทนังกันจะอัมปิพนังวะปะเอเปเสยตาอัมปันตทาเยเอนติปิโสนะโมพุทธายติปิโสภควานะโมพุทธาติอปัจจัตตตังวัติอินทิเปติทังยัตถังอมาอันตปะโทนันังวะอันติปิโคโหยะนามาอันตปะโทนันวะอันติเกติมังการนังวะติโหติ
โอ้ งามแท้บาดตัวนี้
ตัวนี้บ่งามแล้วตัวแทนจากตัวกันใดบ่ มหามหิทธิเอหิลคาอุอปัจจันตาเดตังจังกังทุขังมัจจาอันติปิโสนังโมอันติปิโสพุทธายะตังกัปปัจจานาอาปิวิโสนังกุญจตวติอิปิเตตตานังวัตอัมปิคุโคยะ นามัตตันตันติอิงปิโสนังกันจปาหานิมาอันตปาติโทนันตันตปิอิสิปะกัจฉานาวาตังปัมปะอันติสีสนังจันตาวะอุตุขังยะนะโมเตตังกถาปาตังอารนังปเตตังพุทธาจังตันตัมมังตรนังปติอินติปิโสนันตันตวะอากปะโหติอุปจตานังบัตเตติอินติปิโคยะธัมมังอติปิโคชานัมมังธัมมาเตอิติปิโสนะโมพุทธายุตตกัมมัง อุปาริโกโสยะทังปังกาอารามาตาเทนังกาอปเทนังกตาอปารเทนังกปตาเนอิวสายะนะพุทธปะอันติปะทังนังตังกาอาชีปิโสนัมพุนตตายาดาอปปปุณณตตาอิโมทิเมธรรมาเตสังกุชาวาอันติปิสังวิโกตัสปามาอันตปาโรนันังตาอิปิโคยะอุปวัติโตโหติ
งามคักแท้บาด
เอาจำนั้น ตัวนี้มันไปบ่
เอาไว้รถค่ะพระอาจารย์
คือหมู่
ฮะ
เอาไว้โลดครับ
เอาไว้รถค่ะ
เอาไว้ทางใต้ก็ได้ เอาไว้
ไปจังไดเนาะบ้านเนาะเพิ่นนี่เนาะ
คือเลขเก่า เก่า มากจ้ะ
เอาไปลงไปเอานี้ลงไปไปพิจารณาเอาลงไป คันตัวไต่บ่งามก็ว่ามันสิเป็นเอาเป็นเลขหยังก็ว่าไปเป็นเลข8บ่8 8ไทยหรือ8อาราบิกก็ว่าไป
เอา
เอาผู้ใดก็ตามหาเงินห้างเงินห้างเอาเบิ่งดูตีซอยกันดู
เออ
ที่เราไปห้างอยู่ที่มันจัน
ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะคะพระอาจารย์
ตัวที่หนึ่งจ้ะ
อันนี้ตัวที่สอง
เออนั่นตัวที่สอง
อันนี้ตัวที่สาม
ตัวที่สาม
อันนี้ตัวที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวที่สี่ ศูนย์นั่นละตัวแรก
ค่ะ
ว่ามันศูนย์ตัวแรก
ครับผม
ตัวนั้นว่ามันแปดคือมีหนังกับโบจักเพราะว่ามันเป็นง้อๆเหี่ยวๆคือฉี่เทียนนี่ คือน้ำตาเทียนหันมาดู
แปด
เจ็ดเจ็ดเด้เจ็ด
แม่นบ่ล่ะบัด
คิดว่าเจ็ดแล้วเนาะ
เจ็ดเหลียวหันลงหันลง
พอหัวแตกเนาะ
จังสี่แม่นบ่ค่ะ
เออ
เอา
เจ็ด
เอาจัดใส่เบิ่งดูบาดนี่เอา
นั่นละ
ตามเรียงตามระดับเลยบาดนี่
เอา7 6 9 7 9 6เอาพี่เบิ่ง ตีซอยกัน
เอาบาดนี่
เอาเอฟซีนี่ผมเอาตีซอยกันได้หลายๆคนนี่ตีซอยกันเบิ่ง
ค่ะ
พิจารณาซอยกันเบิ่ง
งวดนี้สวดได้ไว้นะคะพระอาจารย์เนาะ
ได้เร็วเร็วอยู่
ค่ะ
ครับบ่ได้ใช้เวลาโดนคือทุกเทียนะครับ เอา FC ครับเบิ่งแล้วเห็นเป็นตัวใดครับพิจารณาเอาครับแคปหน้าจอไว้ เบิ่งน้ำกัน
ซอยกัน
เบิ่งน้ำกันสดๆกันเลยนะครับ
เขียนลงไปว่าเอา
ไป
นั่งลงเอาน้ำมนต์ สาธุโสโสตัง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 บังบังมะกะดังตุตังมะกะลังตังลังไหลเข้ามาทุทายังกัปปาติริปิโสภะคะวานะโมพุทธาติธัมมาจาวติอิริวโตนังวติสาธุเอาด้วยด้วย
เอาได้พี่น้องเด้อ
สาธุรวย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 
โอ้
ว่ารวยงวดนี้นะพี่น้องงามป่านนี้นะคะเนาะ
งามอยู่
งวดนี้สวดแล้วไว้นะคะ พี่น้องได้ง่ายนะคะ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮาครับเบิ่งน้ำกันสดๆกันเลยนะครับ แนวทางตัวเลขสวดเงินห้างนะครับ ที่ FC เรียกร้องกันมาหลายนะครับ
ที่ได้สามตัวเนาะ
อยู่ในสามตัวน่ะ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งเอา
พระอาจารย์มักตัวใด
แต่ว่าตัวข้างหลังมันเป็นตัวไหนตัวข้างหลังเอาพากัน
เก่าแล้วค่ะ เก่างามเด้
ก็งามนี้
เก้าแบบไหนเหรอ
ครับผม
เก้ากลับหลังบ่
แม่นครับ
แม่น
กับหลังครับ
เก้ากับหลังนะครับ
ที่เป็นหกไปเมื่อไหร่ครับ
เก่าค่ะ
หกก็งาม
คันว่าสิเป็นหกมันเป็นบ่ได้นะมันคือคักนะเลขเก้า
ปกติตัวนี้เฮาสิได้เป็นหกอยู่แล้ว
เออ
ตัวนั้นเลยคิดว่าสิเป็นเก้าไหมพระอาจารย์
เอา FC เห็นตัวใดก็วิเคราะห์เอาครับ
เก้ามันก็สิ6 9 9 6คนตัว
ครับผม
96 97 07 06ตัวเก้าคนตัวไปใช้สั่น
ครับ แมนครับ
นะขั้นตัวนี้ก็สิเป็นสองหัวแตกก็สิ02เก้าตัวเนี่ย
อืม
เอาตีเป็นสองสองสองยักษ์ใด
สองก็ได้
สองได้นี่สองสองสองไทยสองอาราบิกใดแม่นบ่
ครับ
มันก็สิ02แม่นบ่
แปด
แม่นค่ะ
แปดไทยก็คือได้ครับ
นั่นละมันก็ตีไปเบิ่งแต่ว่าศูนย์ก็เห็นแล้วว่าเป็นศูนย์หกกับหกกับเก้าก็ฮู้จักว่าหกกับเก้าแล้วแม่นบ่
ตีเอาแล้วค่ะ
เอาไปจับเอาไปใส่เบิ่ง
ครับ
โอ้งามอยู่ หกกับเก้างามครับ
นั่นละเอาไปใส่พิจารณาเบิ่ง
ที่ตัวนี้ตัวกัน
เนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากเนาะได้เบิ่งได้สมตัวเลขแนวทาง เลขสวดเงินหางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ FC เห็นเป็นเลขตัวใดแน่เนาะสำหรับแอดมินเห็นเป็นเลข0เนาะ0769เนาะถ้า FC ท่านใดมักเนาะก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะเพราะว่าตัวเลขสวดเงินหางนี้บ่เคยพลาดแต่ละงวดนี่เข้าทุกงวดเลยเนาะแล้วก็ถ้ามักก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเนาะสบายดี